เมื่อวานนี่ ลงรูปลงคลิปไปนี่เสียงใสแจ๋วเลยนะครับ ยังไม่ได้ เก็บงานแล้วก็ยังไม่ได้แกะออกมาดูภายในนะฮะ ทีนี้ เมื่อเช้านี่ก็ ต้องบอกว่าวันนี้ทั้งวันเลยทีเดียวสำหรับการไล่ระบบไฟของช่างลากับ ZX150 คันนี้นะก็ฝากถึงคนที่ทำรถคันนี้นิดนึงคือข้างในข้างนอกนี่มันสวยมากเลยนะลานะ ข้างนอกนี่แบบใสแบบโหใสแบบที่เหมือนกับที่ผมถ่ายรูปลงคลิปเมื่อวานนะ
เครื่องไม่มีที่ติเลย
โอ้เครื่องนี้โอ้โหแบบผมให้แบบถ้า100ก็ให้แบบ 98% อ่ะ แต่ว่าพอรื้อชุดสีออกมายกถังออกมาฮะดูสภาพเอาแล้วกันครับ โอ้โหแม่เจ้าเขาเรียกว่าข้างนอกสดใสข้างในเป็นโพรง คือ บิวอย่างดีบิวทำสวยอันนี้ต้อง บอก เพื่อนๆหน่อยว่า ผมไม่ได้ตำหนิเจ้าของรถนะเพราะว่าเจ้าของรถเขาก็ซื้อมานั่นแหละแต่เขาก็ไม่น่าจะมีความรู้เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่นะแต่ว่าก็คงฝากไปถึงคนที่ปั้นรถคันนี้แล้วกันคนที่ปั้น คันนี้มาขายนะ <laughs> โอ้ยไหนๆก็แบบจะทำรถ แบบสวยแล้วโครงก็ยังทำสวยนะโครงสวยชุดสีสวยแต่ว่าก็ฝากแบบว่าทีหลังก็ล้างกรองอากาศบ้าง นะครับพวกเนี่ยพวกเห็นไหมกล่องไฟเอ่ยอะไรเอ่ย ก็น่าจะแบบทำความสะอาดล้างให้มันดูเอี่ยมๆหน่อยนะ <laughs> ก็อันนี้เอา มาให้ดูนะว่าสภาพข้างในรถคันนี้มันเป็นยังไงอันนี้คือรถคันนี้บอกท่านผู้ชมก่อนว่า ติดจองแล้วนะครับติดจองแล้วแต่อันนี้ก็คือผมถ่ายให้เห็นเพราะว่าอะไรเพราะว่า ผมต้องเก็บงานนะครับรถที่จะขายทุกคันเนี่ยคือมันจะต้องทำแล้วก็จะต้องเก็บงานแล้วก็แน่นอนเรื่องระบบไฟนี่คือวันนี้ทั้งวันจริงๆสำหรับการทำงานของช่างลาที่จะต้องกู้ระบบไฟให้มันกลับคืนมาทุกระบบนะไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำแต่
แล้วก็ ไม่ได้ต่อชนใช้ปลั๊ก
ใช้ปลั๊ก
เนี่ย
อ๋อใช้ปลั๊กต่อคือของเดิมมานี่คือคำว่าเขา
ปลา
เรียกว่าต่อแบบว่าจ้ำมาเลย
จำครับส่วนมากแต่
ไม่ได้ทำปลั๊กไว้ service เลย
ส่วนมากจะตัด ส่วนมากจะตัด
ดูดิ นี่ดูดิ คือ มันก็อย่างที่บอกมันไม่ใช่ว่าใครก็จะทำได้ง่ายๆนะครับเรื่องระบบไฟก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการไล่สายอาจจะเริ่มต้นจากยังไงนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการกู้กลับคืนมา โอกาสที่มันจะมีปัญหามีไหมล่ะหลังจากที่ทำไปเนี่ย
หลังจากที่ทำไปถามว่าจะมีไหมโอกาสมีครับเพราะว่าสายไฟมันเก่า
อ่า
สายไฟมันเก่านี้บางช่วงบางตอนเราอาจจะ ไปไม่ถึงอาจจะไม่เจอ
อ่า อ่า แต่ว่า
เพราะว่าตอนปัญหาที่เราเจอเราจะถูกแก้จนหมดครับ
เราแก้หมดแล้ว เดิมมานี่คือมีแต่ไฟหน้าอย่างเดียว
มีแต่ไฟหน้าอย่างเดียว
อย่างอื่นไม่มี
ทุกอย่างคือตัดออกหมดรถมีไฟหน้าแล้วก็สตาร์ทติดมีแค่นั้นครับ
โอ้มีแค่นั้นเลย แต่ว่าตอนนี้คือมาครบแล้ว มาครบหมดเลยนะครับ ตั้งแต่นี่ไฟเรือนไมล์ขึ้นหมดเลยนะ ชุดไฟเรือนไมล์ขึ้นหมดเลย ไฟนี่ไฟเลี้ยว
เดี๋ยวตอนนี้ผมถอด
อ๋อกำลังไล่สายอยู่แต่ว่าตอนนี้คือกู้กลับมาครบหมดแล้ว โอ้นี่ซึ่งสภาพนี่พอถอดออกมาแล้วมันช่างต่างจากตอนที่ <laughs> ยังไม่ได้ถอดมากเลยแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับคือหลังจากที่ไล่พันสายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาคลีนให้นะอันนี้ก็ขอบคุณ FC ที่ปลวกแดงด้วย นะครับปลวกแดงที่นู่นเลยชลบุรีหรือว่าระยองนะปลวกแดงเนี่ย
ระยองครับ
ระยองนะที่ปลวกแดงนะครับก็พี่เขาก็จะได้เห็นรถพี่เขาด้วยนะว่านี่สภาพข้างในมันเป็นยังไงก็ไล่ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่ไล่สายไฟเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้เลยครับสำหรับ ZX คันนี้รับรองหล่ออย่างแน่นอนไม่ได้สวยแต่ข้างนอกแต่ว่าสดใสถึงข้างในเลยทีเดียวซึ่งต่างจากก่อนที่ยังไม่ได้ทำนะฮะดูเอาแล้วกันวันนี้นั่งอยู่ทั้งวันละช่างลานะครับยังไงก็ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจริงๆถามว่า จะขายตามสภาพที่รับมาก็ได้แต่ว่า มันไม่สบายใจนะคืออย่างน้อยๆนี่ลูกค้า คือถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันจบไปจากเรานี่ผมก็สบายใจนะครับดีกว่าลูกค้าเอาซื้อไปแล้วก็ อาจจะแบบอยากจะไปทำแต่ว่าหาช่างทำไม่ได้นี่ก็ลำบากนะครับที่จะต้องไปหาช่างแล้วก็เสียเงินเสียเวลาอีกสู้แบบทำไปให้จบจากร้านเลยดีกว่านะครับยังไงชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฟ้าใสไรเดอร์ใครมีรถอยากจะขายทักทายมานะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ